ทุกวันนี้อาหารกลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน อาหารก็อยู่กับเราได้ทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งสีแยกไฟแดงแบบนี้ครับ ไม่ทราบว่าเพราะความอร่อย หรือจราจรที่ติดขัด จนทำให้เกิดธุรกิจกล้วยแขกไฟแดงขึ้นมา ถ้าเห็นเดินหิ้วมาเป็นถุงๆ เพียงลดกระจก เท่านี้การซื้อขายก็เริ่มต้น ความอร่อยก็เริ่มขึ้นครับ แค่ระยะทางสั้นๆ จากสี่แยกหลานหลวง จนถึงถนนนครสวรรค์ จะเต็มไปด้วยร้านกล้วยแขกมากมายนะครับ ต่างก็งัดสูตรเด็ดเคล็ดลับของตนเอง ออกมาประเคนเอาใจลูกค้ากันตั้งแต่ตีสาม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ วันวันหนึ่งขายเฉลี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย หวีต่อร้านเลยทีเดียวนะครับ กรรมวิธีทั้งง่ายทั้งสนุก จะเอากล้วยเอามัน หรือจะเอาเผือก แค่เอามาชุบกับแป้งที่เตรียมไว้แล้วเอาลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ ความหอมกรอบอร่อย แทบจะลอยออกมาเลยล่ะครับ ด้วยรสชาติที่กรอบนอกนุ่มใน จนทำให้เมนูนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยถึง สาม คดีด้วยกันครับ ทั้งคดีอ้วน เสี่ยงคอเลสเตอรอลสูง คดีเสี่ยงโรคหัวใจไขมันอุดตัน และคดีสารก่อมะเร็ง เมนูนี้จะพ้นข้อกล่าวหาได้หรือไม่ ติดตามได้ในช่วงหน้านะครับ